สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงรีวิวนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งคลิปนี้นะคะมิวก็จะมาพูดถึงไอเทมกันน้ำนะคะ หลังจากที่ได้ลงคลิปแต่งหน้ารับหน้าฝนกันน้ำอะไรเงี้ยไปนะคะ ก็พบว่าไปค้นดูนะคะว่าอาจจะมีตัวอื่นที่มิวไม่ได้พูดถึงด้วยนั่นเองนะคะ ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะที่มิวจะมาพูดให้ดูในคลิปนี้นั่นเองนะคะเผื่อทุกคนจะได้เอาไปทำตามกันนั่นเองนะคะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องสำอางกันน้ำต่างๆนี่นะคะ หลายๆหมวดกันเลยนะคะ ตั้งแต่รองพื้นยันลิปสติกเลยนะคะ แต่ว่าจะมีตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็น่าตามบ้างนะเนี่ยคะก็ไปชมกันเลยค่ะ รองพื้นกันดีกว่านะคะ ตัวแรกเลยที่มิวเคยพูดไปแล้วในแต่งหน้ารับฤดูฝนนะคะ ก็จะเป็นของ ลอริออล นะคะ True Match Super Blendable Foundation นั่นเองนะคะทุกคนสี สี่จุดห้า นะคะ ที่เลือกตัวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าเขาค่อนข้างติดทนจริงนะคะ แล้วก็ blend ดีมาก เหมือนทาสกินแคร์ไปเลย เนื้อมันเกลี่ยง่ายนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ติดทนกันน้ำจริงๆนะคะ เขาไม่ค่อยเป็นคราบ ไม่เป็นก้อน ไม่หยา ไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะสำหรับผิวของมิวนั่นเองนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยของเขาคือยังติดทน แล้วก็ผิวยังดูสวยอยู่เลยนั่นเองนะคะ คือแบบติดทนตามที่เขาเคลมไว้จริงๆเองนะคะโจวีน่านั่นเองนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังขายอยู่เปล่า แต่น่าจะขายนะ เพราะว่าของเขาขายดีมาตลอดนะทุกคน แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อที่แบบเมื่อก่อนมิวผิวเข้มไง แล้วก็ไปทะเลก็คือพอดีกับผิวมิวมากเลยค่ะตอนนั้นนะ มันจะออกไปโทนเหลืองนะ เออ เราเรียกก็คือโทนชมพูเลยนะคะ อันนี้ก็ติดโทนอีกเช่นเดียวกันนะของโจวีน่านะคะ ก็ขวดเล็กนะคะ สิบห้า กรัมนะคะทุกคน ราคาก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทนะ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วก็ผิวก็เล่นแสงดีเช่นเดียวกันนะคะ หลังทาแล้วก็เกลี่ยง่ายไหมมิวว่าตัวนี้เกลี่ยง่ายกว่านั่นเองนะ ศีรจันทร์ Enchanted นั่นเองทุกคนรองพื้นเจ้าหญิงที่ทุกคนแบบเมื่อก่อนเขาเคลมกันว่าเออนะคะ ติดทนจริงนะซึ่งมันก็ติดทนจริงนะ เพราะว่ามิวเพิ่งได้ลองมาในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะทุกคนติดใช้อยู่ช่วงนึงเลยนะคะ ก่อนมาเจอ L'Oreal นั่นเองเออก็รู้สึกผิวอยู่ทั้งวันนะแต่หน้าคือ matte ไปเลยนั่นเองนะคะ ผิวอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแสงเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะทุกคนราคาตอนนั้นมีซื้อมาตอนลดราคาทุกคนร้อยกว่าบาทเองตอนนั้นเหมือนเขาจะโละสต็อกทิ้งมั้งอันนี้ก็ลองไปดูย้อนหลังได้นะคะ ไปซื้อออนไลน์กันได้นะ อันนี้มิวใช้เป็นเบอร์เขาให้เขย่าก่อนนะหนึ่งสี่ศูนย์ Honey นะคะ ไม่ว่ารองพื้นอะไรมันก็จะใช้แบบสีแบบท้ายๆนั่นเองค่ะ เพื่อแบบกันกันหน้าลอยนั่นเองนะ เข้มไว้ก่อนแล้วผสมกับอ่ารองพื้นสีขาวที่เรามีได้นะคะ นี่อันนี้จะแบบเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะนี่ก็คือพอดีกับมิวนะ แต่ว่าสังเกตเห็นไหมว่า เนื้อเขาจะแบบแน่นมากแล้วก็เกลี่ยก็คือจะ matte เลยนะ ถ้าแบบเกลี่ยดีๆอ่ะต่อไปเป็นรองพื้นแบบซองนะทุกคนที่มิวแบบหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคนแล้วก็ออนไลน์ต่างๆนั่นเองนะ ศรีจันทร์อีกเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นซองแดงนะ Super Coverage Foundation นะทุกคนสีหนึ่งสามศูนย์นะก็คือถ้าเป็นร้านสะดวกซื้อจะมีถึงแค่หนึ่งสามศูนย์นั่นเองนะคะก็คือเลือกมา มันจะขาวกว่าหน้ามิวสักนิดนึงนะทุกคน แต่ตัวนี้ก็คือปกปิดดีนะคะ ติดทนแล้วก็น่าจะ matte ไปเช่นเดียวกันนะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนั่นเองนะคะทุกคนนี่ตัวนี้ กันน้ำกันเหงื่อติดทนตลอดวันนะคะเขาเคลมไว้ ซึ่งมิวก็ทาแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะติดทนจริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เกลี่ยง่าย ภาพคล้ายๆกันเลยดูสีเอาก็แล้วกันนะนี่ อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์นะคะ เป็นประมาณนี้ มาในปริมาณ หกมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ กัน ยู วี ปกปิดขั้นสุดกันน้ำกันเหงื่อนั่นเองนะคะ Super Shade Cosmetic นะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคน ตัวนี้ที่ซื้อมาจากเซเว่นที่เคยแบบลองของหรือรีวิวสักอย่างไปนี่แหละ ปรากฏว่าสีตรงข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันเข้มได้อย่าง เนื้อข้างในคนมันจะเลิศมากแต่เผอิญนะคะ สีเบอร์ศูนย์สองไอเราคิดว่ามันเข้ม พอทามาก็คือขาวขาวทุกคน แต่ถามว่าปกปิดดีไหมปกปิดดีนะคะ แล้วก็แต่มันจะค่อนข้าง matte ไปเลยนะทุกคนเนี่ยเบอร์ศูนย์สองอะ แต่การตลาดข้างหน้าเขาหลอกดิฉันนะคะ ว่าสีมันเหมือนจะเข้มแต่ว่าอ่อนใช่เพราะคุณนี่แต่เขาเกลี่ยง่ายนะเนื้อบางเบา แต่เกลี่ยง่ายแล้วก็ผิวขาวอมเหลืองสีขาวกว่ามิ้วสักสองเฉดสีกำลังดีนะคะ เบอร์ศูนย์สองจาก Super Shade กลิ่นก็ดีด้วยนะทุกคนรองพื้นกลิ่นหอมมากเกลี่ยง่ายอะไรเงี้ยนะคะทุกคนอ่ะลองดูเขาบอกว่าปกปิดเนียนกริบคุมมันขั้นสุดไม่ติดมาร์คด้วยนะคะถามว่าไม่ติดมาร์คไหมก็ประมาณนึงนะคะแต่ว่าถ้าถูบ่อยๆมันก็เป็นรอยนิดนึงนะทุกคนสีใกล้เคียงกับผิวมิ้วนะ ซิซต้า Radish Melasma Perfect Foundation นะทุกคนก็คือรองพื้นหัวไชเท้าเนี่ยนะทุกคนของซิซต้านะซองสีม่วงสีผิวก็ค่อนข้างตรงนะคะแล้วก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายมากๆมิ้วใช้แบบไม่ต้องอมีฟองน้ำก็ได้นะตัวนี้นะคะมาในปริมาณสิบกรัมเลยนะคะถือว่าก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะเนื้อเขาค่อนข้างไปทางเหลวเลยนะค่อนข้างพอดีกับผิวมิ้วนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะแล้วก็ติดทนกันน้ำเลยนะคือเป็นรองพื้นอีก ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างทึ่งเลยทีเดียวนะคะว่าเขาทำได้ขนาดนี้เลยนะคะสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ให้มาในปริมาณที่ค่อนข้างแบบเยอะทีเดียวนะสำหรับแบบซองสิบกรัมนะคะส่วน Super Shade นะคะมาในปริมาณ เจ็ดมิลลิลิตร เท่านั้นแต่ว่าราคาเท่ากันนะทุกคนอ่ะก็ไปลองดูนะคะถ้าใครสีแบบใกล้เคียงอันไหนนั่นเองนะมาในหมวดของบัตรเนื้อครีมกันบ้างนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นอะไรอีกตัวนึงที่อยากแนะนำนะคะก็จะเป็นของมีเสน่ห์นั่นเองนะคะตัวนี้เขาเคลมไว้เลยนะคะว่าทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนั่นเองนะคะเป็นสีชากุหลาบที่มิ้วมีนั่นเองนะคะนอกจากจะอาทาให้มันเป็นสีสวยงามแล้วนะคะก็ยังเป็นบำรุงไปด้วยในตัวนั่นเองจากสมุนไพรที่เขามีนั่นเองนะคะเป็นสีชมพูกุหลาบนะคะทุกคน เนี่ยทาเป็นพื้นปากก็คือสวยมากทุกคนแบบเหมาะกับสีมิ้วมากเลยเคยทำคลิปลองของมาแล้วไงก็ย้อนไปดูกันได้นะคะเนี่ยก็คือเกลี่ยเบนๆเขาอะทุกคนมันจะสวยมากทาเข้มๆก็ได้นะมาทาแก้มอะทุกคนสวยมากแล้วเกลี่ยง่ายด้วยนะคะแล้วก็พกง่ายด้วย แล้วก็ทาทั้งตาแก้มปากอย่างที่เขาบอกจริงๆนี่เองนะคะทาแก้มแล้วมันก็ดูแบบสุขภาพดีนี่เองนะคะมาในปริมาณสองกรัมนี่นะทุกคนของแบรนด์มิสเน่นั่นเองค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะบลัดเนื้อครีมอ่ะเราก็สามารถเอาอ่ะลิปจิ้มจุ่มที่มันเป็นเนื้อฟุ้งๆหรือว่าลิปสติกที่มันเป็นแท่งหมุนๆนะเอามาทาแก้มเลยก็ได้นะคือมิวก็ นิยมชมชอบในการทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อบัตรเนื้อครีมมาเฉพาะเจาะจงเวลาแต่งหน้านี่นะคะก็คือมีลิปตัวไหนก็สามารถทาได้หมดเลยนะขอให้มันเป็นแบบเป็น stick เป็นแท่งเป็นอะไรก็ได้นะแค่เกลี่ยดีๆทุกคนก็คือจะสวยแล้วเนี่ยทุกคนแล้วแต่วันนั้นนะว่าชอบสีส้มสีชมพูแล้วแต่โทนการแต่งหน้านั่นเองนะทุกคนงานตากันบ้างดีกว่างานตาแบบเนี้ยทุกคนต้องมีไม่มีไม่ได้สำหรับแบรนด์นี้นี่เองนะคะก็จะเป็นของเมลินดานั่นเองนะ Liquid Glitter Shadow นะคะนี่ก็คือสีสวยมากนี่ก็เลยมีมากกว่าหนึ่งสีนี่เองนะคะ อมทองนี่อมแบบ copper นิดนึงอะทุกคนนะสีที่มิวใช้บ่อยสุดก็แล้วค่ะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะตัวนี้คือแตะนิดเดียวก็คือสวยแล้วนะคะอันนี้แตะแค่เนี้ยมันสามารถแตะที่หัวตาได้มันก็จะเป็นประกายแบบขาวๆเลยนะแล้วพอมันแห้งปุ๊บแบบมันจะ ติดทนไปเลยทุกคนทั้งวันนะคะใครไปงานแต่งงานบวชอะไรใช้ตัวนี้ได้เลยแล้วพอเกลี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นประกายแบบสวยงามมากนะคะนี่ เนี่ยทุกคนเป็นแบบสีแบบธรรมชาติเข้ากับผิวคุณมิวมากเลยใครโทนเหลืองอะผิวโทนเหลืองอะไรก็คือจะดีมาก glitter ใกล้ๆมันก็จะมีสีขาวสีแบบ nude nude อะไรอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะศูนย์สี่สี copper นั่นเองนะคะทองแดงกับการแบบทาแบบให้ทั่วเปลือกตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้จะไม่วิงเท่าเห็นไหมตัวนี้จะขาวกว่าตัวนี้จะอมส้มอมแดงอะไรเงี้ย ก็ ชอบสีไหนก็ไปตามตามนะคะจะบอกว่าถ้ามันแห้งปุ๊บเนี่ยกันน้ำที่แท้นะคะทุกคนสองตัวนี้ไปลองดูกันนะคะเมลินดาเช่นเดียวกันทุกคนสองตัวเนี้ย แบบหมุนอย่างนี้นะคะแล้วก็ เวลาเราจะใช้แล้วก็ปาดไปแค่เนี้ย เนี่ยนะคะแค่นี้ก็คือได้แล้วสีคล้ายๆกับเบอร์ตะกี้เลยแต่ว่าพอเกลี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะฟุ้งๆนะคะแล้วก็กันน้ำอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะทุกคน มิวชอบมาใช้มากเลยเนี่ยจริงมันอมชมพูนะโทนชมพูแบบมี glitter สีทองสีขาวอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะเอามาทาทั่วเปลือกตาแล้วก็เกลี่ย จบแค่นั้นนะคะแล้วก็อยู่ติดทนไปแบบทั้งวันเลยนี่นะคะส่วนอันนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะตะกี้อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่ง มันจะเป็นขาวๆเช่นเดียวกันทุกคนเหมาะแก่การทาแบบ top ที่เปลือกตามากๆเลยทาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เกลี่ย หรือเราจะทาแบบแบบนี้ไปเลยก็ได้ทุกคนแล้วก็เกลี่ยขอบๆให้เป็นตรงกลางมันดูแบบสว่างอะไรเงี้ยก็คือทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ติดทนกันน้ำอีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเมลินดา Soft Glow นั่นเองนะคะทุกคน Glitter Stick นะคะใช้ได้นานด้วยนะคะทุกคนดีที่สุดนะคะตอนนี้ที่มิวใช้นะก็จะเป็น Maybelline Sky High Mascara นั่นเองนะคะตัวนี้เลย ก็ตั้งแต่แพ็กเกจแล้วนะคะทุกคน เป็นสีชมพูแบบเงินชมพู metallic ละกันเป็น waterproof very black นั่นเองนะคะสีดีมากเขาไม่ยวบยาบเลยนะอย่างที่บอกไปแล้วก็สีดำดีนะคะขนแปรงเขาก็มีความว่าเป็นประมาณนี้เนี่ยถ้าใครไม่ดูค่อนข้างที่จะ เรียงชิดกันแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นพลาสติกอะทุกคน แต่ว่าเป็นพลาสติกสั้นๆนะคะ เพื่อให้เขายกขนตาแล้วก็ทำให้ดูแบบดูมีขนตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ หลังปัดมันก็จะงอนโค้งนั่นเองนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการดัดขนตาของเราเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้มิวต้องดัดขนตาค่อนข้างจะงอนนิดนึงถึงจะปัดตัวนี้แล้วแบบอะดูฟูร่าแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบติดขนตาปลอมเลยเพราะว่ามิวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบติดขนตาปลอมก็เลยแบบเน้นปัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าปัดเยอะมันก็จะแบบ กองนิดนึงนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ ค่อยๆปัดหรือไม่ก็ต้องเอาเนื้อที่มันติด ขนแปรงอยู่เอาออกนิดนึงนะคะ ได้ แต่ว่าติดทนทั้งวันเหมือนกันแล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ ต้องล้างด้วยอ่า waterproof ที่เป็นผสมน้ำมันนะทุกคนถึงจะออกลิปสติกกันบ้างแล้วนะทุกคนมีหลายตัวหลายยี่ห้อมากเลยที่มิวแบบอยากจะบอกนะคะ เริ่มแรกก็เป็น เค ที Cosmetic นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเคยลองของกันไปแล้วใช่ไหมว่าแบบเขาติดทนจริงนะคะ กันน้ำจริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ทนทั้งวันแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยนั่นเองนะคะ เอาไปใช้ชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ไม่ติดแมสจริงนะคะ แต่ว่าตอนทาเนี่ยต้องห้ามเม้มปากนะทุกคนสำหรับเคที่นะ ก่อนแล้วก็ให้เขาแห้งดีๆก่อนนะคะ <laughs> ทำตามทำไมนะคะ แล้วก็พอเขาแห้งปุ๊บเนี่ยเขาจะติดทนไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะ พอทากลอสเข้าไปมันก็ทำให้ปากดูชุ่มชื้น แต่ว่าก็ไม่ได้ติดแมสออกมาเองทุกคนมันจะติดออกมาแค่กลอสใสๆที่เขาทาที่ทาทับไปแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าตอนมันลอกออกมามันจะเป็นขุย ซึ่งมันถ้าคนไม่ชอบขุยก็คือจะไม่ชอบเลยเนี่ยนะคะ ใครแบบกิจกรรมออกข้างนอกบ้านบ่อยใช้ริมฝีปากบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะของเคที่นะคะอันนี้ที่มิวได้มาเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะทุกคน สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะทุกคนทาทาได้ทุกลุคเลย four U two นะคะ Harder est นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใครชอบปากงาน matte ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะของ four U two ตัวนี้ก็คือมาแล้วนั่นเองนะคะเป็นรุ่นนี้นั่นเองมิวมีเป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ ติดทนจริงทุกคนแต่ว่าถ้าใครมีปากที่เป็นขุยๆอ่ะมันก็จะจับเป็นขุยนิดนึงนะ ต้องทาบำรุงก่อนนิดนึง หรือไม่ก็หาสีที่ใกล้เคียงกันอะแต่เป็นเนื้อที่เป็นลิปสติกอะทุกคนที่มันไม่ใช่แบบเนื้อจิ้มจุ่มอะ อันเนี้ยคือผสมกันแล้วจะเลิศกว่านะคะมีถึงสามสีอะชอบไม่ชอบก็ดูเอาแล้วกันนะคะทุกคน Touch My Lip นั่นเองนะคะก็ matte นะทุกคนแต่ว่าเขาจะมาแบบฟุ้งๆ ถามว่ามันเหมาะกับหน้าฝนที่จริงๆมันเหมาะนะ ถ้ามันแบบเซ็ตตัวแห้งอะทุกคน มิวเคยเจอทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วให้มันเซ็ตตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปล้างมงล้างมือไม่ออกนะ ว่าไปนะแกแบบถ้าเซ็ตตัวนานๆอะ ถ้าอันนี้มันยังเป็นขุยๆฟุ้งๆอยู่ก็สามารถอัพ blend ได้อะไรได้ แล้วเขาก็เคลมไว้ว่าทาได้ทั้งตาแก้มปากจริง ๆนะคะ มันติดทนจริงๆนะคะ คือถ้าใครได้มาก็ลองดูก็แล้วกันนะ ต้องรอให้เขาแห้งสักนิดหนึ่งนะคะ L'Oreal รุ่นชิฟฟ่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ สองสองสี่ I Roll นะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือติดทนนะ ถามว่าติดทนไหมก็ติดทน เพราะว่าแห้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ติดแมสด้วยนะคะ ซึ่งไม่ติดแมสจริง สีนี้จะเป็นแบบออกโทนชมพูกุหลาบนิดนึงนะคะ สวยทาแบบเป็นอ่า everyday look ได้เลยนะสำหรับสีผิวแบบเราอะนะ ก็เกลี่ยๆเอาอะไรอย่างเงี้ย พอแห้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ติดแมสด้วยนะคะทุกคนพอกินข้าวกินน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบหลุดลอกไปบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้หลุดลอกแบบเป็นขุยทุกคน Maybelline Vinyl Ink นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือติดทนจริงนะคะ แล้วกันน้ำจริงนะทุกคนหลังอัดคลิปที่รีวิวตัวนี้เสร็จแล้วมันก็ไปกินข้าวกินอะไรใช่ไหมแล้วก็ปรากฏว่าเขาอยู่ติดทนแบบ แทบจะไม่หลุดเลยประมาณเหลือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะคะทาทั้งแบบเต็มปากแล้วก็ทาเบลอๆขอบเบลอๆก็ได้นะก็สวยไปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะมีความฉ่ำวาวด้วยนะคะหลังทาเสร็จเนี่ยวาวเหมือนแพ็กเกจเขาเลยทุกคนแต่ว่าเป็นเนื้อ matte นะติดทนคุ้มค่ากับราคานะคะแล้วก็ก่อนใช้ก็อย่าลืมเขย่า ชอบพิธีกรรมก่อนการทาปากเลยนะทุกคน Baby Bright นั่นเองนะคะชื่อรุ่นว่า Mask Friendly Lip Tint นั่นเองนะคะง่ายๆเลยคือเขาจะเป็น Lip Tint เนื้อ matte แล้วก็ไม่ติดแมสนั่นเองนะคะตัวนี้ทาแล้วแห้งไวมากนะทุกคนต้องรีบเกลี่ยถ้าใครจะแบบเบลอขอบต่างๆอ่ะเดี๋ยวทาแบบด้านในปากเลยดีกว่าตอนนี้ tint เนื้อน้ำทุกคนแล้วก็สีเบอร์สามนะที่มิวได้มาลืมบอก ติดทนแบบข้ามวันนะทุกคนถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะตัวนี้ติดทนสุดนะคะแต่ว่าสีเขาก็อาจจะแบบเป็น plain นิดนึงจะมีสีแบบน้ำตาลสีนูดอะไรอย่างเงี้ยนะกันน้ำนะแต่ว่าตัวนี้มันจะค่อยๆแบบจางๆไปนั่นเองนะคะก็ไปเลือกกันนะคะถ้าใครชอบแนว tint แบบทาด้านในปากแบบนี้นะคะก็ลองดูนะคะอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะทุกคนของ Baby Bright นั่นเองนะคะหมดนะคะก็เป็นการรีวิวไอเทมกันน้ำรับหน้าฝนนั่นเองสำหรับ Milk Merrygirl นะคะก็เอามาฝากให้ทุกคนได้ดูนะคะส่วนใหญ่ก็แม้ราคาไม่แพงเลยนะทุกคนอยู่ในหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะคะไม่เกินไม่เกินห้าร้อยแล้วกันนะคะที่มิวมีทั้งหมดนั่นเองนะก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วก็ไปซื้อตามกันได้ทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนไงแล้วก็ต้องสวยอยู่นะแล้วก็ต้องแต่งหน้าให้มันกันน้ำนิดนึงนั่นเองนะคะไปเลือกซื้อกันได้เลยเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะคะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ตามๆนะคะดีงามมากเลย